สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมบางทีเราทาสีเจลไปแล้วมันติดไม่ค่อยทนเลย หรือที่หนักกว่านั้นคือทำไมเล็บของลูกค้าเราเนี่ยบางลง บางลงเรื่อยๆ คำตอบหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันซ่อนอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่า การบัฟหน้าเล็บนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบละเอียดเลยนะฮะ รับรองว่าทำตามแล้วงานสวยทน ลูกค้าแฮปปี้แน่นอนครับ คือมีความเชื่ออย่างหนึ่งที่ช่างมือใหม่หลายคนมักจะเข้าใจผิดกันนะครับ ก็คือคิดว่ายิ่งบัฟแรงๆ ขูดเยอะๆ สียิ่งติดทน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นกับดักเลยครับ เพราะจริงๆ แล้วมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย การทำแบบนั้นน่ะไม่ได้ช่วยให้สีติดทนขึ้นเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นการทำร้ายหน้าเล็บ เปิดประตูสู่ปัญหาเล็บบางในระยะยาวเลยครับ ใช่เลยครับ ผลลัพธ์ของการบัฟที่มันรุนแรงเกินไป ไม่ใช่ความทนทานนะครับ แต่คือการทำลายหน้าเล็บโดยตรงเลยทำให้เล็บบางลง อ่อนแอลง แล้วก็เสียหายสะสมไปเรื่อยๆครับ เอาละครับ เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้เลยนะฮะ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลย ตั้งแต่เป้าหมายจริง ๆ ของการบัฟมันคืออะไร ข้อผิดพลาดที่ต้องระวัง วิธีที่ถูกต้องไปจนถึงกฎทองที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ มาเริ่มกันที่จุดที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือการตอบคำถามว่าทำไมเราถึงต้องบัฟหน้าเล็บ เพราะถ้าเราเข้าใจเป้าหมายที่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่เหลือทั้งหมดจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ ลองถามตัวเองดูเล่น ๆ ก่อนนะครับ ว่าทุกวันนี้ที่เราบัฟหน้าเล็บให้ลูกค้าเนี่ย เราทำไปเพื่ออะไรกันแน่ เพื่อขูดให้มันบางลงเหรอ หรือว่าเพื่ออะไรกัน และนี่คือคำตอบที่ถูกต้องครับ เป้าหมายที่แท้จริงของการบัฟไม่ใช่การขูดเนื้อเล็บออกนะครับ แต่เป็นการลบความเงา หรือเอาความมันบนหน้าเล็บออกไปอย่างเบามือที่สุด เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างพื้นผิวที่มันเอ่อด้านขึ้นเล็กน้อย ให้พวก base coat สามารถยึดเกาะได้ดีที่สุดไงครับ เหมือนเวลาเราจะทาสีเฟอร์นิเจอร์ ก็ต้องเอากระดาษทรายลูบผิวไม้ให้มันสากๆก่อน หลักการเดียวกันเลย ถ้าจะมีแค่ประโยคเดียวที่อยากให้ทุกคนจำจากหัวข้อนี้ไปใช้ได้ตลอดเลยนะ ก็คือประโยคนี้แหละครับ บัฟเพื่อเอาความเงาออก ไม่ได้บัฟเพื่อเอาเนื้อเล็บออก ท่องไว้เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการบัฟที่ถูกต้องเลย โอเค พอเรารู้เป้าหมายที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่ช่างมือใหม่ มักจะทำกันโดยไม่รู้ตัว จะได้คอยระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงกันครับ ข้อผิดพลาดแรกเลยที่เจอบ่อยมากๆ ก็คือการเลือกเครื่องมือผิดประเภทนี่แหละครับ การที่เราไปหยิบตะไบหยาบๆ ไอ้ที่ค่ากริดหรือค่าความหยาบมันต่ำๆ อย่างเบอร์ ร้อยทับหนึ่งร้อยแปดสิบ มาใช้เนี่ย บอกเลยว่ามันรุนแรงเกินไปมากสำหรับหน้าเล็บจริงนะครับ ควรจะเปลี่ยนมาใช้เป็นบัฟฟองน้ำที่มันนุ่มกว่า ซึ่งจะมีค่ากริดสูงขึ้นไปอีก ตั้งแต่ ร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ ขึ้นไป จำง่ายๆเลยครับ ตัวเลขยิ่งเยอะ แปลว่ามันยิ่งละเอียดยิ่งนุ่มยิ่งถนอมหน้าเล็บมากขึ้นครับ ส่วนข้อ สอง กับข้อ สาม เนี่ยจะเป็นเรื่องของเทคนิคแล้วครับ อย่างเช่น การออกแรงกดมากเกินไป หรือการบัฟย้ำๆที่จุดเดิมนานๆ โดยเฉพาะตรงกลางเล็บเนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เล็บบางเป็นแอ่ง แล้วลูกค้าก็จะรู้สึกแสบๆร้อนๆได้ครับ แล้วก็อีกอย่างคือการบัฟแบบสเปะสปะ ไม่มีทิศทาง ก็ทำให้เกิดรอยลึกบนด้านเล็บได้เหมือนกัน เอาล่ะ เรารู้ข้อผิดพลาดกันไปแล้วเนอะ ทีนี้มาดูวิธีที่ถูกต้องกันบ้างครับ นี่คือ ห้า สเต็ปง่ายๆ ที่จะช่วยให้การบัฟหน้าเล็บของเราปลอดภัย แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ perfect ทุกครั้งเลยครับ หัวใจของ สาม ขั้นตอนแรกนี้เลยนะ คือความเบามือและการทำอย่างเป็นระบบครับ เริ่มจากจับบัฟให้เบาๆเลย เหมือนเราจับปากกาไม่ต้องกำแน่น จากนั้นก็บัฟให้ทั่วครับ เริ่มจากกลางไปข้างแล้วค่อยๆ ไปที่โคนเล็บ ที่สำคัญคือบริเวณโคนเล็บเนี่ยจะบอบบางมาก ต้องอ่อนโยนเป็นพิเศษเลย การทำแบบนี้จะช่วยให้เราลงน้ำหนักได้สม่ำเสมอทั่วทั้งเล็บครับ ส่วน สอง ขั้นตอนสุดท้ายนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือการหยุดแล้วก็เช็คงานของเราก่อน ว่าหน้าเล็บมันด้านสม่ำเสมอดีแล้วหรือยัง มีตรงไหนเงาเงาๆเหลืออยู่ไหม แล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นออกให้หมดจดจริง ๆ โดยเฉพาะตามซอกข้างเล็บ เพราะนี่คือกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์มันยึดเกาะได้ดีที่สุดครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าที่เราบัฟไปมันพอดีแล้ว จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดเนี่ย มันคือเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างงานที่สมบูรณ์แบบกับเล็บที่กำลังจะเสียหายเลยนะ เรามาดูความแตกต่างกันให้ชัดๆ เลยดีกว่าครับ สไลด์นี้จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับ ทั้งสิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตา แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าจะรู้สึกด้วย ผลลัพธ์ที่ถูกต้องก็คือ หน้าเล็บที่ด้านเรียบเนียนเสมอกันหมด ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นเป็นร่องลึกๆ หรือลูกค้าบอกว่าเริ่มแสบๆแล้วนั่นแหละครับ สัญญาณเตือนว่าเราทำรุนแรงเกินไปแล้ว และเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของลูกค้าเลยนะครับ นี่คือสัญญาณเตือนที่ถ้าหากว่าเจอเมื่อไหร่ไม่ว่าจะข้อไหนก็ตาม ต้องหยุดมือทันทีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากลูกค้าเองเลยว่า รู้สึกแสบ หรือร้อน หรือสิ่งที่เราสังเกตเห็นด้วยตาตัวเอง เช่น ร่องลึกๆ หรือหน้าเล็บที่มันดูใสๆผิดปกติไป ถ้าเจอสัญญาณพวกนี้แม้แต่อย่างเดียวนะครับ ต้องหยุดทันทีเลยนะ เพราะนี่คือสัญญาณอันตรายแล้วว่าหน้าเล็บกำลังจะถูกทำลายครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะสรุปทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมด ให้เหลือเป็นกฎง่ายๆ ที่ทรงพลังมากๆ แค่ข้อเดียว เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานของเรานับจากนี้ไปเลยครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งกับกฎทองข้อนี้เลยนะครับจำเลยว่าเราบัฟเพื่อให้หน้าเล็บด้าน อย่าบัฟเพื่อทำให้เล็บบาง เป้าหมายของเราคือการเตรียมพื้นผิวให้พร้อม ไม่ใช่การทำลายโครงสร้างของเล็บครับ ลองนำหลักการง่ายๆ เหล่านี้ไปปรับใช้กับการทำงานดูนะครับ การใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างการบัฟที่ถูกต้องเนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยรักษาเล็บของลูกค้าให้แข็งแรงในระยะยาวนะครับ แต่ยังเป็นการยกระดับคุณภาพงานและความเป็นมืออาชีพของเราด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันจะสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอนครับ